PodShark สุดสัปดาห์ตอนที่ 6 กำเนิดพัดลมไฟฟ้า มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ PodShark สุดสัปดาห์นะครับคำว่าสุดสัปดาห์ก็คือมาทุกสัปดาห์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอาจจะสั้นลงจาก PodShark เวอร์ชั่นปกตินิดหน่อย แต่ว่ามาได้แน่ๆทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ผมว่ากลมกล่อมกำลังดีนะ10กว่านาที20นาทีหรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็กำลังดีหนึ่งเรื่องกลมๆรู้เลยว่าอะไรกำเนิดเราอยู่ในกำเนิด The Series ซึ่งเรากำลังจะวนอยู่ในเรื่องของเครื่องไฟฟ้าหลังจากเรากำเนิดไฟฟ้าไปแล้วนะฮะก็ขอแวะ แจกรางวัลสักนิดหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วท้ายคลิปเราบอกไว้ว่าหลังจากเตารีดไฟฟ้าไปแล้วลองทายกันดูซิ ว่าเรา คือเอาอย่างนี้นะผมบอกก่อนเพื่อป้องกันความขัดแย้ง ผมตั้งคำถามว่า ลองทายดูซิว่าเราจะนำเสนอ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรถัดไปเราจะกำเนิดอะไรถัดไป เราไม่ได้บอกว่า ลองทายดูซิว่าอะไรเป็นเครื่องไฟฟ้าที่ต่อจากเตารีด เพราะว่าในช่วงเวลาเนี่ยปี 1800 ปลายๆเนี่ย นะฮะพอเราเริ่มมีไฟฟ้าใช้กันแล้วเนี่ย มันพลั่งพลูครับ มันเกิดนู่นเกิดนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะทีนี้เราถ้าเราจะต้องมานั่งตัดสินกันว่าใครมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยหรือใครไม่ใช่เอาที่เราเป็นหลัก นะฮะผมให้ทายว่าผมจะทำอะไรในสัปดาห์นี้ นะฮะก็ทายมีคนทายถูกนะฮะนั่นก็คือพัดลมนั่นเองกำเนิดพัดลมไฟฟ้านะฮะมีคนทายถูกมาหลายคนเราก็สุ่มแรนดอมจับขึ้นมานะครับผู้โชคดีก็คือ คุณอยากเห็นคนไทยรักกันอันนี้ชื่อเขาเหรออันนี้ชื่อเขาโอ้ อยากเห็นคนไทยรักกันตอบมาสั้นๆเลยพัดลมครับ เอา G-Shock ไป1เรือนครับนี่แบบนี้เลยนะฮะแต่สีอะไรไม่รู้นะผมไม่ได้เป็นคนเลือกสีนะฮะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือกสีแล้วแต่ทีมงานผมจะหยิบให้คุณ <laughs> ผมมีอยู่9เรือนน่ะแจกไปเรื่อยๆแจกไปแล้วน่าจะไปประมาณเรือน2เรือนแล้วนะ ฮะเหลืออีกประมาณ 6-7 เรือน เดี๋ยวคิดวิธีแจกในสัปดาห์ถัดไป นะฮะเราไม่แจกทุกสัปดาห์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะจับทางกันได้ นะครับเอามา กำเนิดพัดลมไฟฟ้าโอ้โหนี่ต้องย้อนกลับไปยุคแบบว่า อียิปต์โบราณเลยนะเรารู้จัก mechanic ในการที่จะทำสิ่งบางสิ่งให้มันพัด แล้วเกิดลมเย็นสบาย ตั้งแต่เมื่อไหร่ ย้อนกลับไปนู่นเลย ชาวอียิปต์โบราณ 4,000 ปีก่อนหน้านี้ นะฮะ ไปเจอในแบบว่าวัตถุโบราณอยู่ในสุสานฟาโรห์ตูตันคาเมน นะฮะ เมื่อ500 ปีก่อนคริสตกาล มีการใช้สิ่งหนึ่งที่คนสมัยนั้นเขาเรียกว่า ปังข่า พังขา นะฮะมันคือพัดครับ ทำจากใบตาลหรือไม้ไผ่ผูกกับโครงไม้เป็นพัดมือขนาดใหญ่ สร้างลมเย็นให้กับบรรดาชนชั้นสูงหรือกษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมือง นะฮะโดยที่จะโบกเองก็ได้หรือจะให้คนรับใช้คอยโบกเราเคยเห็นไหมอย่างเราดูหนังจักรวงสมัยก่อนนะหรือว่าหนังแบบอียิปต์นะหรือว่าหนังพวกแบบอะไร จักรวรรดิโรมันเนี่ยสมัยก่อนมันจะมีแบบเป็นใบอะไรไม่รู้ใบใหญ่ๆแล้วก็มีด้ามแล้วก็หมุนยิ่งหนังจีนยิ่งเห็นเยอะนะฮะ มันจะเหวี่ยงอย่างนี้เลยนะ360องศาเลยเหวี่ยงเหวี่ยงวุบปุ๊บมันก็มีลมพัดไปก็เย็น นั่นคือพัดลมแบบ manual mechanic ที่เรามีมานะครับทางฝั่งเอเชียเนี่ยนะฮะ จีนก็เป็นประเทศหนึ่งที่ใช้พัด แบบมือพัดเนี่ยนะฮะมาไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซางนะครับ มาจนถึงราชวงศ์โจว มีคนเริ่มนำพัดไปโบกสร้างความเย็นนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ระดับชนชั้นสูงเนี่ยจะเป็นพัดขนนกครับ พัดไปเนี่ยถ้าเฉียวจมูกนี่มีจามนะฮะพัดขนนกเนี่ยฟิวเฝ้า นะฮะแล้วทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะเกิดพัดอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันเกิดขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของชาวเอเชียโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือพัดที่พับได้ folding fan นะฮะกางมาฟิชนี่ เราจะเห็นเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยพัดแบบพับได้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็น ใน หนังจีนซะส่วนใหญ่นะจอมยุทธจีนนะเดินมาถึงสะบัดพับฟิชเฮิบฮ่อท่านจอมยุทธ <laughs> นะทำท่านี้ออกมาใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าคนที่คิดค้นพัดแบบพับได้เนี่ยนะฮะ คือชาวญี่ปุ่นครับ แล้วก็เอาเข้ามาในสมัยราชวงศ์ซ่ง แล้วก็แพร่หลายในจีนแล้วพอชาวยุโรปมาเยือนจีนก็ได้พัดนี้กลับไปนะฮะคนฝรั่งเศสก็เอาพัดนี้ไปเป็นพัดเล็กๆนะฮะเอาไปใช้กับชุด ของฝรั่งเศสเขานะฮะ ก็ฮิตกันไปทั่วโลกเลยนี่เป็นผลงานของชาวเอเชียนะไอ้พัดลมที่เป็นแบบกลไกที่ไม่ต้องใช้มือคนออกแรงนี่นะฮะ ยังมือคนออกแรงแหละแต่มันมีกลไกมากกว่านั้นนะฮะมันยังต้องใช้มือคนอยู่มันเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นครับ สักประมาณปีคริสตศักราช180นะฮะมันจะเป็นใบพัดใบใหญ่ๆประมาณ7ใบ นะครับแล้วก็มาขึงกันแล้วก็ทำเป็นล้อหมุนแล้วก็ใช้มือคนหมุนเนี่ยหมุนตรงแกนมัน ให้ใบพัดมันหมุนไปแล้วก็เกิดเป็นลมออกมาได้นะฮะเย็นกันทั้งห้องโถงเลยนะครับราชวงศ์ฮั่นสมัยนั้นใช้ออกแบบโดยนักประดิษฐ์ชาวจีนสมัยก่อนนะครับที่ชื่อว่าติงหวนคนนี้เลยนะครับออกแบบพัดกลไกแบบนี้ขึ้นมามันเริ่มดูมีเป็นต้นแบบของพัดลมในปัจจุบันนะมันมีหลายๆใบแล้วมันก็หมุนเป็นวงกลมอย่างนี้ถูกไหมฮะ นะฮะ แต่คนที่เป็นคนสำคัญที่ มีส่วนในการพัฒนาออกมาเป็นพัดลม ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ คือคนนี้ครับ ในช่วงปีคศศตวรรษที่ 18 จอห์น ทีโอฟิลัส เดชากูลิเยเป็นนักฟิสิกส์นักวิศวกรรม ชาวอังกฤษเชื้อสายฝรั่งเศส เดซากูลิเยนี่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแล้วเขาเป็นคนที่ชื่นชอบทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ของเซอร์ไอแซคนิวตันมากๆนะครับเขาได้รับขนานนามว่าเป็นนิวตัน popularizer ผู้เผยแพร่ผลงานของนิวตันเขาชอบเอางานทดลองมาทำในที่สาธารณะเพื่อโชว์ให้คนเห็นนะครับแล้วก็เป็นการเชิดชูนิวตันไปด้วยในตัวในยุคศตวรรษที่ 18 เดชากูริเย่นะครับได้คิดออกแบบวิธีถ่ายเทอากาศ จากเหมืองถ่านหินครับมันมีปัญหาว่าเหมืองถ่านหินเนี่ยมันขุดลงไปในดินลึกๆพอลงไปปุ๊บเนี่ยไอ้ถ่านหินเนี่ยมันเหม็นมาก แล้วคนงานก็อยู่ในนั้นได้แป๊บเดียวก็ไม่ไหวก็เจ็บป่วยล้มตายกันโอ้โหแบบลำบากอะนะฮะ เดชากูริเย่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องคิดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอาไอ้กลิ่นเหม็นน่ะออกมาหรือช่วยบรรเทาหรือเอาอากาศจากข้างล่างขึ้นไปก็ยังดี เขาก็เลยคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า paddle wheel ventilator นะครับ หรือเป็นพัดลมนะฮะที่สามารถระบายอากาศได้ นะฮะตั้งแต่ปี 1734 ใช้แรงคนหมุนครับเป็นมือคนหมุนหมุนแล้วก็เป็นเหมือนกังหันรหัสฉุดน้ำอ่ะมันก็สามารถพัดพาเอาอากาศ ถ่ายเทออกมาได้สมัยนั้นใช้กันเยอะมากครับในเหมืองในโรงงานหรือแม้กระทั่งในเรือรบเพราะว่าใต้ท้องเรือเข้าไปเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนสุดๆนะฮะ มันจึงเป็น วิศวกรรมเชิงกล ในยุคเริ่มต้นของการระบบระบายอากาศหรือระบบ Air Flow นะครับ เริ่มต้นนั้นเลย แต่เรามาเข้าสู่ยุคพัดลมไฟฟ้าอย่างแท้จริงเนี่ยต้องยกย่องคนคนนี้ครับ คนที่ชื่อว่าดร.ชอยเลอร์สการ์ตวิลเลอร์เราจะเรียกเขาสั้นๆว่าชอยเลอร์วิลเลอร์ชอยเลอร์วิลเลอร์เนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกับบริษัทเอดิสันอิเล็กทริกไลท์คอมพานีนะครับของโทมัสอันวายดิสันช่วงปี 1882 ครับวิลเลอร์เนี่ยเขาได้มีโอกาสสร้างพัดลมไฟฟ้าเครื่องแรกของโลกสร้างขึ้นมาได้สำเร็จนะครับหลักการก็คือนำเอามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นะฮะที่พัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Crocker and Curtis Electric Motor แล้วเขาตอนหลังเขาก็ไปร่วมก่อตั้งบริษัทนี้ด้วยนะฮะ เอามาติดตั้งใบพัดโลหะ2ใบแล้วก็เปิดให้มอเตอร์หมุนใบพัดอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นลมเย็นสบายพัดพามานี่คือพัดลมตัวแรกที่ไม่ต้องใช้แรงคนหมุนแต่ใช้ ไฟฟ้าในการขับมอเตอร์ให้เกิดแรงหมุนขึ้นมาในยุคแรกๆเนี่ยพัดลมของชอยเลอร์วิลเลอร์เนี่ยนะครับไม่มีตะแกรงป้องกันครับมันก็เลยมีเสียงหึงในเวลาที่มันทำงาน ก็ถูกตั้งชื่อเป็น nickname ในสมัยนั้นว่า Buzz Fan หรือว่าพัดลมเสียงหึงผลงานของชอยเลอร์วิลเลอร์เนี่ยได้รับการยอมรับในวงการวิศวกรรมไฟฟ้าอย่างรวดเร็วนะครับ พัดลมไฟฟ้าของชอยเลอร์วิลเลอร์ถูกนำไปจัดแสดงในงานนิทรรศการนานาชาติแล้วหลังจากนั้นนะครับบริษัท Crocker Wheeler Electric Company ก็เกิดขึ้นเกิดจากการรวมตัวของ2วิศวกรชื่อดังนั่นก็คือชอยเลอร์วิลเลอร์กับฟรานซิสบีคล็อกเกอร์ ก่อตั้งเป็นบริษัท Crocker Wheeler ขึ้นมานะในปี 1888 แล้วก็เริ่มผลิตพัดลมไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์นะครับทำให้โลกเนี่ยเริ่มรู้จักพัดลมไฟฟ้าขึ้นครั้งแรกในปีนั้นเองแต่พัดลมที่ชอยเลอร์วิลเลอร์สร้างขึ้นมากับคล็อกเกอร์เนี่ยนะฮะ มันเป็นพัดลมตั้งโต๊ะแนวคิดในการประยุกต์ใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าเอามาสร้างใส่ใบพัดแล้วทำเป็นพัดลม บริษัทของคล็อกเกอร์กับชอยเลอร์วีเลอร์เนี่ยนะฮะก็ยัง นำเอาไปต่อยอดอีกนะครับมีการเอาไปพัฒนานะฮะเป็นอะไรรู้ไหมฮะเป็นลิฟต์ครับ ต่อจากพัดลมไฟฟ้าก็มีลิฟต์ครับ แล้วก็เอาไปทำปั๊มน้ำ นี่โอ้โหเป็นไงสุดยอดไหม ตอนนั้นเนี่ยทำให้วีเลอร์เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มองการไกลครับและเป็นผู้ที่นำเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาสร้างเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่หลายๆอย่างด้วยเกียรติในการเชิดชูนี้นะครับวีเลอร์จึงได้รับการ มอบตำแหน่งประธานสมาคมวิศวกรรมไฟฟ้าแห่งอเมริกานะครับ ในปี 1905 แล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนในวงการนะฮะว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงมากๆชอยเลอร์วิลเลอร์เสียชีวิตในปี 1923 ด้วยวัย 63 ปีครับ และก็ได้เป็นผู้ที่สร้างพัดลมไฟฟ้าตั้งโต๊ะคนแรก แต่เราไม่ได้มีแค่พัดลมไฟฟ้าครับตั้งโต๊ะอย่างเดียว เรามีพัดลมเพดานด้วย คนที่คิดค้นพัดลมเพดานและจดสิทธิบัตร ก็คือคุณฟิลิปฮับบาร์ดดิวคุณฟิลิปฮับบาร์ดดิวนี้เป็นชาวเยอรมนีนะครับแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ มาอยู่ทางฝั่ง ตะวันออกของอเมริกานะครับเคยมีปัญหาในชีวิตเป็นช่างฝีมือนะครับ แล้วก็มีปัญหาว่าไฟไหม้นะครับแล้วก็สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดเลยต้องย้ายมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกทางฝั่งนิวยอร์กนะครับแล้วก็ทำงาน ในบริษัทที่เป็นบริษัทเครื่องผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนั้นนั่นก็คือ ในช่วงปี 1871 นะครับ นั่นก็คือบริษัทจักรเย็บผ้าซิงเกอร์โอ้โหเป็นไง ชื่อคุ้นๆนะฮะซิงเกอร์ตอนแรกผมนึกว่าซิงเกอร์นี่เป็นของคนไทยไม่ใช่ใช่ไหมของอเมริกาผมจะเรียกชื่อย่อๆเขาว่าฟิลิปดีลแล้วกันนะครับฟิลิปดีลเนี่ยทำงานอยู่ในบริษัทซิงเกอร์แล้วก็ปี 1880 นะฮะเขาได้คิดค้นหลอดไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ อันนี้ไปคิดค้นหลอดไฟด้วยเหรอ คนคนนี้แหละที่ไปกดดันโทมัสอันวาเอดิสัน ทำให้ราคาหลอดไฟเนี่ยมันถูกลงนะครับเพราะว่า เขาจดสิทธิบัตรหลักการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเอาไว้ด้วยนะฮะโดยที่ไม่ต้องมีสายไฟเข้าสู่หลอด ใช้เป็นขั้วหลอดแทนแล้วฟิลิปดิลก็ยังมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เขาก็ทดลองเอามอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ในจักรเย็บผ้า นะฮะที่ใช้อยู่ในจักรเย็บผ้าซิงเกอร์เนี่ยนะฮะ เอามาต่อกับใบพัดแล้วเอาไปแขวนไว้บนเพดานนะครับผลปรากฏทำงานได้ดีก็คือเกิดเป็นพัดลมไฟฟ้าติดเพดานขึ้นมา แล้วก็จดสิทธิบัตรทันทีเลยครับฟิลิปดีลได้ยื่นจดสิทธิบัตรพัดลมเพดานของเขาในปี 1889 และในเวลาต่อมานะครับคุณฟิลิปฮับบาร์ดดีลก็ได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาชื่อว่า Diehl & Co นะฮะซึ่งก็เริ่มผลิตพัดลมเพดานในเชิงพาณิชย์เป็นจำนวนมากในช่วงทศวรรษที่ 1890 นะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้คิดค้น พัดลมเพดานให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีกโดยการติดตั้งหลอดไฟเข้าไปเพราะว่ามันจะมีปัญหาว่าพัดลมเพดานเนี่ยถ้าเราติดตั้งแล้วใบพัดที่มันหมุนนะครับ บนเพดานตรงนั้นเนี่ยถ้ามีหลอดไฟอยู่มันหมุนตัดไฟ แล้วมันทำให้เกิดจังหวะไฟมันวูบเป็นช่วงๆเนี่ยมันจะลายตานะครับเขาก็เลยคิด ซ้อนเข้าไปว่างั้นเราเอาหลอดไฟมาไว้ตรงแกนมอเตอร์ตรงกลางนะครับก็เกิดเป็นพัดลมเพดานแบบมีไฟขึ้นมาโอ้โหนะฮะซึ่งอันนี้ได้รับความนิยมมากๆเพราะว่าในสถานที่ราชการในสถานที่สวยๆที่แบบว่าหรูหราโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะใช้พัดลมเพดานที่มีหลอดไฟด้วยในตัวแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่การพัฒนาก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับเรื่อยมาจนถึงปี 1904 นะครับ บริษัทของดีลก็ได้พัฒนาข้อต่อชนิดหนึ่งที่เขาตั้งชื่อขึ้นมาว่า Ball and Socket นะทำให้ตัวพัดลมเพดานของเขาเนี่ยสามารถเอียงหรือหมุนแล้วเปลี่ยนทิศทางลมได้นะครับใช้เวลาในการพัฒนาเพียงแค่3ปีครับ ในปี 1907 เขาก็ได้เปิดตัวพัดลมที่สามารถส่ายอัตโนมัติได้นะครับเรียกว่า oscillating fan นะฮะโอ้โห เป็นเครื่องแรกของโลกเลยที่สามารถหมุนกวาดซ้ายขวาให้กระจายลมเย็นไปทั่วห้องได้ ช่วงเวลาเดียวกันที่ทางดีลพัฒนาอยู่นะครับ ช่วง 1,800 ปลายๆไปจนถึง 1,900 ต้นๆเนี่ยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งบริษัทอย่าง Westinghouse หรือว่า General Electric นะครับ ก็เป็นบริษัทที่มีการสร้างมอเตอร์ไฟฟ้าของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ เขาสามารถสร้างมอเตอร์โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือจะสร้างมอเตอร์ขนาดเล็กเพื่อเอาไปใช้ในงานอุตสาหกรรมได้นะครับ ก็มีการสร้างเป็นพัดลมขึ้นมาด้วย โดยทาง Westinghouse และ General Electric เนี่ยพยายามบิด เพราะว่ามันจะไปชนกับสิทธิบัตรของฟิลิปดีลนะครับ ซึ่งทำสิทธิบัตรเกี่ยวกับพัดลมเพดานเอาไว้ มันเลยทำให้ Westinghouse กับ General Electric เนี่ยต้องสร้างเป็นพัดลมตั้งโต๊ะแทน โดยพัดลมไฟฟ้ารุ่นแรกของ Westinghouse เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับครับ ตามคอนเซปต์ที่เขาได้มาจากนิโคลาเทสลานะครับ ก็จะกลายเป็นมอเตอร์แบบ AC ซึ่งข้อดีคือมันมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยมากนะครับ โดย Westinghouse เนี่ยโฆษณาว่ามันใช้ไฟเพียง 4 เซนต่อชั่วโมงเท่านั้นนะฮะใช้ค่าไฟ มันใช้ค่าไฟเพียง 4 เซนต่อชั่วโมงนะฮะก็เลยทำให้พัดลมไฟฟ้าเนี่ยเป็นของที่ใช้ตามบ้านสำหรับคนทั่วไปได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยเท่านั้นนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายในราคาที่ไม่ได้สูงมากทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อไปสร้างลมเย็นทำให้การพักผ่อนในบ้านเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พัดลมตั้งโต๊ะและพัดลมเพดานที่ขายในยุคนั้นส่วนใหญ่จะทำมาจากโลหะนะครับ มันต้องเลยจนกระทั่งมาถึงปี 1934 เรียกว่าเข้าสู่ช่วงของพวกสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปแล้วนะครับ ถึงจะมีบริษัทอังกฤษหนึ่งครับที่ชื่อว่าเวนเอ็กเซียเขาได้คิดพัดลมนะครับที่เอาไว้ใช้ติดหน้าต่าง เป็นพัดลมที่ทำงานลักษณะคล้ายๆกับพัดลมดูดอากาศ โดยที่ใบพัดเนี่ยทำจากพลาสติก นั่นก็คือครั้งแรกของโลกครับที่เรามีพัดลมที่ทำจากใบพลาสติก ช่วยลดเสียงในขณะหมุน แล้วก็ทำให้การทำงานของมันเนี่ยเงียบลงมาก แล้วก็พัฒนาสุดท้ายเลยก็น่าจะเป็น ปี 1937 นะครับ มีการพัฒนาวัสดุหนึ่งที่ชื่อว่า ไมกาตานะครับ เป็นวัสดุเคลือบพลาสติกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันการสึกหรอ และทนการกัดกร่อนของอากาศชื้น ช่วยให้พัดลมนั้นสามารถใช้งานได้ในที่กลางแจ้ง โดยที่ไม่เกิดสนิม ซึ่งนั่นเองถือเป็นจุดเริ่มต้นของพัดลมอุตสาหกรรม ที่เราเห็นในโกดังหรือโรงผลิตสินค้าจนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้คือกำเนิดของพัดลมไฟฟ้านะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ คนที่ชื่อ user ว่าอยากเห็นคนไทยรักกันนะครับ ช่วยกรุณาตอบ reply กลับมานะครับ ส่งเป็นอีเมล address ของคุณมาก็ได้นะครับ แล้วเราจะติดต่อเพื่อขอที่อยู่ในการจัดส่งของรางวัลผ่านทางอีเมล address อย่าใส่ที่อยู่ หรือเบอร์โทรศัพท์ ตรงๆมาใน YouTube นะครับเพราะว่า YouTube จะลบคอมเมนต์นั้นออกเพราะว่าถือว่าเป็นการใส่ข้อมูลที่เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น อยากเห็นคนไทยรักกันส่งอีเมล address มาครับนะฮะเพื่อรับรางวัลด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันครับกับPodSharkสุดสัปดาห์วันนี้ลาไปก่อนเสียงเริ่มแหบแล้วไม่ไหวครับป่วยครับไม่สบายอากาศเปลี่ยนขออภัยด้วยครับ